นะครับ มาแล้วครับผม
ดูเดี๋ยวผมจะเริ่มพูดตอนมีลูกค้าเข้ามาดูประมาณสัก ห้าพัน คนแล้วค่อยพูด
โอ้โห
โอ้โห ไม่พอดี
เฮ้ย พี่เอ็มยืนอย่างนี้ห้ารอห้าพันคนเลยเหรอครับ
ไม่ไม่ เดี๋ยวต้องตัดต่อภาพนิ่งไว้ ลูกค้ามายัง กี่คนบอกด้วยร้อน
ครับผมแป๊บนึงพี่
ฮะ
กำลังบอกอยู่
ลูกค้าเข้ายัง จำนวนคนเท่าไหร่ครับ
แป๊บนึงพี่
เฟซบุ๊กมาแล้วเด้อ
ก็มีแต่ Facebook เปิด Facebook โอเคยัง มือไหม้แล้วเนี่ย เปิดยัง
เปิดแล้วครับ
กี่คนอ่ะ
สองร้อยสามสิบท่าน
อ่ะมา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 บนรถดูก่อนลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครับเอ็มนะครับลูกค้ามาดูรถดูรถ เนื่องจากว่าแคปชั่นที่แล้วนะครับผมก็ทำการถามลูกค้าไปนะครับให้เห็นภาพรวม ผมก็ถามลูกค้าไปว่า รู้ไหมวันเสาร์นี้ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีจะเกิดอะไรขึ้น นะครับก็เห็นลูกค้าแต่ละคนน่ะนะครับก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะประมูลวันเสาร์นะครับผ่าน Facebook Live มีรถทั้งหมดสามสิบสามคันมอเตอร์ไซค์ลูกค้าก็
หนึ่งพันหนึ่งคนดูแล้วครับ
ลูกค้าก็ปากดีปากดีบอกว่าพี่เอ็มจะแจกรถนะครับเห็นพูดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยแบบว่าอะถ้ากล้าท้าก็จะกล้าแจกรถเหมือนกันโอเคลูกค้าเห็นรถไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเอ
เนี่ยลูกค้า
รถผีสิง
ไม่สิงเสริงรถไฟไหม้ ก็เห็นลูกค้าถามนะก็อยากจะได้รถเนี่ยรถแจกโอเค ตามนี้เลย
คันนี้เหรอครับพี่เอ็ม
<laughs> คันนี้เลยแจกแม่งคันนี้เดี๋ยว
แต่คันนี้
บิ๊กฝากดูหน่อยนึงพอดีผมพิมพ์ไว้ในอันเก่าที่โปรยไว้อะว่าลูกค้าต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
คุณเห็นข้อความนั้นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกค้านะ เนี่ยเป็นข้อความที่ผมพิมพ์เอาไว้อะใน ใน กล้าท้าก็ไอเนี่ย พิมพ์ไว้เนี่ยเนี่ยกดไลค์เนี่ยแล้วเนี่ยต้องทำเงี้ยอ่ะคุณช่วยก๊อปปี้ข้อความส่งให้หน่อยนึงอันนี้คือต้องปักไว้ที่ล่าสุดลูกค้า ก็โอ้ร้อนว่าชิบหายเลยลูกค้า สิบเอ็ดโมงสิบนาทีร้อนมากเลยตอนนี้อ่ะดูดูพื้นที่ก่อนดูพื้นที่ก่อน ก็จัดพื้นที่เอาไว้นะครับเพิ่งทำไปพื้นที่ทั้งหมดนะครับเตรียมจอดรถ ทั้งหมดก็สามสิบไร่นะครับเตรียมว่าหลังโควิดเผื่อลูกค้ากระหน่ำมากันเดี๋ยวที่จอดไม่พอนะครับแล้วก็รถตู้ขายไปแล้วอันนั้นก็สิบเอ็ดคันเรียบร้อยภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับรถเมล์อีกยี่สิบเก้าคันก็ขายไปแล้วภายในหนึ่งชั่วโมงลูกค้าคลิปอะไรก็ตามลูกค้าช่วยดูวันเวลานิดนึงนะถ้าวันเวลาเนี่ยมันเกินหนึ่งชั่วโมงไอ้หนึ่งวันไปแล้วลูกค้าไม่ต้องไม่ต้องติดต่อมาแล้วรถกลุ่มนั้นขายเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะทำการประมูลรถมอเตอร์ไซค์สามสิบสามคันนะครับแล้วก็ทำการแจกรถหนึ่งคัน <laughs> แจกรถหนึ่งคัน <laughs> ลูกค้าเอาเปล่าวะ
คันเนี้ยนะพี่
แจกแจกแจกรถหนึ่งคันเห็นลูกค้าอยากได้กันนักกันหนานะครับก็เลยทำการแจกรถหนึ่งคันสำหรับท่านใดที่ทำการตอบคำถามถูกนะครับอันนี้ไม่ใช่รถผีสิงหรอกอันนี้โคตรพ่อโคตรแม่ผีสิงลูกค้าแม่งทั้งคันเลยนะครับไฟไหม้ทั้งคันเนี่ยโอเคไหมเห็นลูกค้าบอกอยากได้อยากได้ผมก็เลยกะว่าจะแจกรถคันนี้ลูกค้าไปลูกค้าเอาไหมครับ
ถ้าเอากดไลค์กดหัวใจก็ได้
เอาเดี๋ยวแม่งไม่กดกันสักคนเลย
กดหัวใจมา
กดใจมาหัวใจมา
ไม่เอ้ยเดี๋ยวดิลูกค้า
เอาครับเอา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 
เอาบอกว่าเอาถ้าเอาบอกก็กดว่าเอาถ้าไม่เอาบอกไม่เอา
เอา เอา
เออนะถ้าเอาพิมพ์เลยคอมเมนต์ว่าเอาถ้าไม่เอาบอกไม่เอาจะเอาคันอื่นเดี๋ยวจะเปลี่ยนคันให้สรุปเอาไม่เอาอะให้เวลาหนึ่งนาที
คุณภาคภูมิบอกเอาครับเอาเอา
โอ้พวกมึงนี่โลภกันมากเลยนะรถอย่างนี้มีเอาอีกวะเนี่ยกูจะไปทิ้งอยู่แล้วเนี่ยสองรถรอบๆสองรถรอบๆลูกค้ารถตู้เห็นมีคนถามมานักกันหนาเลยแต่วันนี้จะประมูลนะลูกค้านะประมูลมอไซค์นะอันนี้เราทำเป็นกิมมิคที่ลูกค้าดูเห็นลูกค้าบอกอยากได้รถเนี่ยก็เลยมาส่องให้ดูโตโยต้าเห็นบอกอยากได้นักหนาเนี่ยโครงเลย ลูกค้าเอาเปล่าต้องดูก่อนนะถ้าใครเอาบอกเอานะถ้าไม่เอาเดี๋ยวเปลี่ยนคันให้ ตามนี้เลยเป็นไงแจ่มไหมแจ่มไหมลูกค้า รถตู้สภาพนี้โอเคไหม
ลูกค้าสามพันสองร้อยท่านแล้วครับ
ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากติดตามด้วย อ่ะไปไปดูรถมาสร้างกิมมิคตลกตลกลูกค้าคิดมากเดี๋ยวแจกมอไซค์นะ
อ่าอันนี้
เดี๋ยวแจกมอไซค์เดี๋ยวพาไปดูก็สำหรับใครนะครับที่ทำการกดเงื่อนไขนะครับนะเงื่อนไขคือคอมเมนต์คอมเมนต์ไปในนั้นว่าอะไรวะผมเขียนว่าอะไรวะ
ครับผม S A A
ฮะ
เอเอจัดรถหรือเปล่า
S A แจกรถ
ใช่เหรอใช่ไหม
คอมเมนต์ว่าระวังมิจฉาชีพพี่
อ๋อ
ระวังมิจฉาชีพโอนเงินเข้าสยามอินเตอร์
อ่า
เท่านั้น
ต้องคอมเมนต์ว่าระวังมิจฉาชีพโอนเงินทีสยามอินเตอร์การประมูลเท่านั้น
ครับผม
ก็ ก็ปักหมุดไว้แล้วลูกค้าก็วางเลยอันที่หนึ่งลูกค้าต้องพิมพ์คำนี้ก่อนระวังมิจฉาชีพนะครับโอนเงินเข้าสยามอินเตอร์ประมูลเท่านั้นอันที่หนึ่งอันที่สองกดไลค์เพจเรา อันที่สามกดแชร์ห้ากลุ่ม
ครับผม
นะครับอันที่สี่
เช็คอินหรือเปล่าครับ
เช็คอิน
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 ที่สยามอินเตอร์ครับ
เช็คอินสยามอินเตอร์ประมูลเช็คอินที่ถูกนะบ้านเลขที่หนึ่งแปดศูนย์เช็คอินและอันที่ห้าตอบคำถามไม่ได้จบเลยแจกรถวันนี้หนึ่งคันเดี๋ยวพาไปดูมอไซค์ โอ้ยน้ำหนักลดลงลูกค้าเมื่อก่อนเก้าสิบสองกิโลตอนนี้เหลือแปดสิบแปดลงไปสี่กิโลเพราะไอ้เดินตากดงตากแดดนี่แหละเพราะไอ้ครั้งที่แล้วเนี่ยรีวิวไลฟ์สดไปคนดู สองหมื่น กว่าคนนี่แหละเลยเกิดปัญหาเลย สองหมื่น กว่า
ห้าพันท่านแล้วครับ
สองฮะ
ห้าพันท่านเลยครับ
ห้าพันแล้ว
ห้าพันท่านเร็วมากลูกค้าเดี๋ยววันนี้จะประมูลมอไซค์นะครับเดี๋ยวเงื่อนไขเดี๋ยวบอกหน้าเวทีก็อย่างที่บอกไปอะครับครั้งคลิปนั้นรถตู้อะที่ขาย สองหมื่น อะโอ้โหคนโทรมาแบบ สามพัน สายอะ สามพัน สายสายชับไหมอะไม่ต้องโทรมาหาผมแล้วพอพอแล้วขายไปแล้วเออพอแล้วลูกค้าไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ไลน์ ตอบที่ ไลน์ at sa dot co dot th มิจฉาชีพก็พอนะเดี๋ยววันนี้จะแจกมอไซค์
ห้าพันห้าแล้วครับ
เออแล้วฝากแชร์ด้วยห้ากลุ่มอย่าลืมนะตามเงื่อนไขแล้ววันนี้จะประมูลมอไซค์อย่าประมูลเล่นนะประมูลจริงขายจริง อย่าซีซัวโอเค มาแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันในเพจมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะลูกค้านะเราพูดอะไรเราทำจริงนะครับถ้าไม่ทำผมจะไม่พูดนะครับก็วันจันทร์เรามีประมูลรถนะครับวันจันทร์มีรถยนต์มาสองร้อยห้าสิบคันนะครับประมูลรถยนต์ทุกวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับแล้วก็มอไซค์ทุกวันพุธกับวัน เสาร์นะวันเสาร์ประมูลแบบ Facebook Live อ่ะโอเค ลูกค้าเห็นรถที่จะแจกยังครับ เห็นแล้วนะ ดูสองลูกค้าสองลูกค้าดิ บอกว่าไม่ให้มายังจะมากันอีกนะฮัลโหล ลูกค้าฮัลโหลหนึ่งสอง
ถ้าลูกค้านั่งตรงนี้มันจะเห็น
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮะ
ถ้าลูกค้านั่งจะเห็นไหมแล้วเราตอนเราถ่าย
ไม่เป็นไรเห็นได้ครับไม่เป็นไรเพราะนั่งห่างกันเกินสองเมตรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะ ทำเป็นเหมือนกดโกรธกันไว้ เดี๋ยวใส่หูฟังก่อน อันนี้เขาอยากมาดูสดๆโอ้ย
ห้าพันแปดร้อยคันแล้วครับ
โอเค ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองสาม ก็ลูกค้าอย่างที่บอกนะประมูลผ่าน Facebook Live นะครับก็ใครๆก็ประมูลได้นะครับง่ายๆนะครับสำหรับการประมูลนะครับวันเสาร์นะครับจะเป็นการประมูลผ่าน Facebook นะครับกำไรไม่ต้องคุยนะครับเพราะผมไม่เอากำไรอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงถ้าราคาแพงเมื่อไหร่ผมจะทำการบอกเลยว่า พอแล้วนะครับนะเงื่อนไขกติกาก่อนนะครับเห็นถ่ายข้างบนดิ ถ่ายข้างบน มา เนี่ยพี่เดี๋ยวเอารถโชว์จอดก่อนเอารถโชว์จอดก่อน อ่ะโอเคอ้าวแล้วที่ไปไหนวะไม่ใช่คุณจะอยู่ข้างบนถ่ายลงข้างล่าง หันไมค์คนอื่นหน่อยสิหันลำโพงไปข้างในเลยหันไปข้างในหันไปข้างในมันจะได้ไม่หอนโอเคเดี๋ยวผมให้ดูนะครับลูกค้าวันนี้กิจกรรมนะครับประมูลมอไซค์ให้หมดสามสิบสามคันมีแจกมอไซค์หนึ่งคันคันนี้เลยคันนี้เลยเดี๋ยวเข็นมานะครับอย่างที่บอกครับใครที่จะสนใจประมูลนะครับนะ แค่คอมเมนต์มานะครับอย่างเช่นขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกอ่านั่นแหละ ก็แค่คอมเมนต์มานะครับลำดับที่หนึ่งแล้วใส่ราคาราคามอเตอร์ไซค์จะถูกปรับขึ้นครั้ง หนึ่งพัน บาทนะครับอย่างที่บอกไว้คันนี้แจกลูกค้า ใครท้ามากูแจกหมดอย่านะอย่าอย่าอย่าขอเมียผมนะผมแจกอันนี้อันนี้ปกติใช่ไหมแทนปกติใช่ไหมอันนี้แจกนะครับคันนี้ก็ประมาณคันละประมาณหมื่นห้า เอ้ใช่ไหมพี่หมื่นห้าถึงสองหมื่นเนาะแจกนะใครใครตอบคำถามได้คอมเมนต์ได้เราก็แจกเราแจกจริงครับเราแจกไปห้าคันละบางคนไม่รู้
กดตัวละ
แล้วทำไมมันต้องอย่างนี้ด้วยวะพี่
มันมันมันดันแฮนด์ขึ้นมาพี่มันโก่งแฮนด์
เริ่มปกติไหม
ปกติพี่เครื่องอะไรปกติ
ปกติใช่ไหมแล้วแฮนด์นี่มันดัดใช่ไหมปกติแฮนด์ต้องปกติใช่ไหมอ่าแล้วมึงจะให้กูขี่ยังไงวะขี่อย่างเงี้ยวะเนี่ย ไม่แล้วน้ำมันมันหมดเหรอพี่
อ่ะ
ฮะ น้ำมันหมดเหรอพี่เติมให้หน่อยดิ มันหมดน้ำมันหมด คือลูกค้าครับมันดัดแฮนด์มานะครับลูกค้าต้องขับอย่างนี้นะครับหรือขับอย่างนี้ก็ได้นะครับปกติแฮนด์เป็นอย่างนี้นะครับ ของแจกอย่าเรื่องเยอะครับลูกค้าตามนี้เลยไปอย่างพี่อ๋อเกียร์ธรรมดา อ่าโอ้ขี่ชีวิตคนลำบากลำบากวะโอเคคันนี้แจกลูกคนที่กดแชร์ห้ากลุ่มนะครับแล้วก็ ตอบคำถามเราได้โอ้ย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  กูมาแค่เนี้ย โอเคเอาพอนะ ฝากเอากลับให้หน่อย โอเค ฝากเอากลับให้หน่อย รถคันนี้แจกเป็น demo นะครับราคาประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับเดี๋ยวสำหรับคนที่กิจกรรมเรานะครับกดไลค์เพจเรากดแชร์เพจเรานะแล้วก็แชร์เดี๋ยวต้องแชร์ห้ากลุ่มสาธารณะนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาว่าระวังมิจฉาชีพโอนเงินเข้าบัญชีสยามอินเตอร์การประมูลเท่านั้นเพราะมีมิจฉาชีพที่ปลอมตัวมานะครับแฝงสร้างเพจมากดเข้าเพจไม่มีอะไรเลยครับแต่เพจเรามีคนดูตั้ง สี่แสน คนนะครับแล้วก็ให้บัญชีบุคคลไปฉะนั้นอย่าโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลให้โอนเงินเข้าบัญชีสยามอินเตอร์การประมูลเท่านั้นนะครับรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดถึงถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับโอเคเงื่อนไขนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทำการประมูลรถวันนี้นะครับก็ไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องอะไรเลยนะครับถ้าท่านสนใจใส่ราคาเอ๊ะใส่หูฟังถูกปะวะ เดี๋ยวจะผิด โอเคใส่ผิดโอเคลูกค้าแค่ใส่ราคามาเฉยเองนะครับก็ใส่ราคามาก็สามารถได้รถคันนั้นเลยแต่ใส่แล้วต้องโอนภายในวันนี้นะครับที่บัญชีสยามอินเตอร์อยู่แคปชั่นด้านล่างเห็นไหมครับด้านล่างขวามือจะมีเลขที่บัญชีสยามอินเตอร์การประมูลอยู่นะครับประมูลเท่าไหร่ชำระเงินเท่านั้น การประมูลครั้งนี้รวมทุกอย่างแล้วไม่มีค่าดำเนินการ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่มีราคารวม แวต เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ค่าจัดส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทตอนนี้เรามีทีมจัดส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึงบ้านท่านไม่ต้องไปรับที่ไปรษณีย์นะครับท่านจะได้รถภายใน เจ็ดวันนะครับภายในเจ็ดวันไม่เกินอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับฉะนั้นเราทำการจัดส่งไปที่บ้านหน้าบ้านท่านเลยนะครับก็ให้ข้อมูลที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดต่อที่ ไลน์ at s n dot co dot th โอนเงินเข้าบัญชีครบโอนค่าจัดส่งครบเดี๋ยวเราทำการจัดส่งไปให้เรียบร้อยบอกชื่อบอกอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวมีเจ้าที่ติดต่อกลับไปนะครับอย่าโอนเข้าบัญชีอื่นพอเสียงไมค์เบาลงไปเปล่า ฮะ ได้อยู่งั้นเออผมเหมือนมาเบาๆไงไม่รู้ฉะนั้นลูกค้าเข้าใจเงื่อนไขนะครับสมมุติว่ารถคันที่หนึ่งอ่ะมารถคันที่หนึ่งรถคันที่หนึ่งลูกค้าเราประมูลผ่านออนไลน์นะครับไม่ต้องมาหน้างานนะช่วงโควิดเราไม่ให้ลูกค้าเข้ามาแต่อันนี้เข้ามาได้นั่งห่างๆกันสองเมตรก็โอเคมากันประมาณสิบคนได้ลูกค้าอยากได้จริงๆก็เลยมานะแต่ปกติแล้วเราไม่ได้เข้าพื้นที่อยู่แล้วแต่มาดูรถได้ทุกวันนะครับวันจันทร์กับวันศุกร์เป็นการประมูลรถยนต์วันพุธกับวันเสาร์ประมูลมอเตอร์ไซค์วันเสาร์เป็นการประมูลผ่าน Facebook Live นะครับใครอยากได้กดราคาเอาราคาปรับขึ้นครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับกดผ่านมือถือเท่านั้นไม่มีการยกหน้าเวทีเพราะอย่างที่บอกไว้นะครับถ้าปกติแล้วถ้าไม่ติดโควิดคนมาเป็นพันนะครับแล้วรถพวกนี้รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมีสามสิบสามคันแล้วอีกคันนึงอยากขายมากเลย เอ็น เอ็ม โฟร์ เปิดก่อนมีคนดูเท่าไหร่ ไม่ขอน้ำหน่อย เอ็น เอ็ม โฟร์ เมื่อไหร่จะขายได้ทีวะ มันนานมากลูกค้ารถผมเองอยากขายช่วยซื้อหน่อยเท่าไหร่วะตัวนี้ สองแสนเท่าไหร่วะสองแสนห้าใช่ไหมสองแสนห้ารถปีอะไรเดี๋ยวมาคุย detail ใน add ไลน์แล้วกันสองแสนห้าอยากขายมากรถสวยโคตรโคตรอ่ะมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราทำการประมูลเลยเพื่อไม่เสียเวลามีคนดูเท่าไหร่ครับ พี่ขอน้ำหน่อย ฮะ แปดพันแล้วเหรอโอ้มันเร็วจังวะโอเคมาลูกค้าเดี๋ยวจะเริ่มทำการประมูลเลยไม่เสียเวลานะครับลูกค้าต้องใส่ลูกค้าครับเวลาใส่ราคานะครับใครอยากได้นะครับต้องใส่ลำดับอย่างเช่นคันนี้ลำดับที่หนึ่งนะครับลำดับที่หนึ่งนะครับเปิดราคานะครับก็ใส่ไป สองหมื่น สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม แต่ต้องมีลำดับที่หนึ่งคันที่สองก็ใส่ลำดับที่สองแล้วก็ใส่ราคาไปเข้าใจตรงกันนะวันนี้มีรถอะไรบ้างเดี๋ยวส่องดูรถก่อนแป๊บหนึ่งขอให้ส่องดูรถนิดนึง อ่าพี่ขอรายการรถหน่อย มีเวฟน่าสนใจครับ เจ็ดพัน โลนะปี สองพันสิบเก้า มามีเวฟแล้วมาดูรถนี่ อ่าโอเคมาสองรถสองรถเป็นสองผมสองรถเลยอ่าเห็นไหมครับสกูปปี้เห็นไหมครับสกูปปี้อันนี้ประมูลขายเลยกว้างๆหน่อยกว้างๆหน่อยอ่าโอเคมา นี่ครับเวฟเวฟนะครับซูเมอร์ฮอนด้าคลิกเวฟนะครับ จี พี เอ็กซ์ ใช่ป่าวะ ฮอนด้าอะไรอ่ะ อะ อะ อะไร เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ
เอ็ม เอส เอ็กซ์
เออ ได้แต่ X ตัวเดียว F N S X นะฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เวฟนะเวฟมาสกูปปี้นะครับแล้วก็คลิกมาตามนี้เลยดูรถสองรถสองรถสองรถไปถึงนู่นนะครับอันนี้คือรถที่จะประมูลวันนี้นะครับสามสิบกว่าคันใช้เวลาชั่วโมงเดียวแล้วก็อันนี้อีกนะครับเราบริการจัดส่งถึงบ้านนะครับจ่ายค่าจัดส่งอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับลูกค้าที่ประมูลได้ต้องชำระเงินวันนี้นะครับวันนี้นะครับครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ประมูลแล้วเอานะครับลูกค้าใส่ราคาซีซัวอย่าใส่นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่ประมูลนะครับจะเอาประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จ่ายเงินนะครับตามเงื่อนไขโอเคไม่เป็นไรเราว่ากันโอเคถ้าพร้อมแล้วลูกค้าเดี๋ยวผมทำการประมูลเลยนะครับนะครับของบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลง่าย
ใครก็ประมูลได้
ๆโอเคช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะ โอเคครับอ่ะเชิญเลยมีเก้าอี้ผมนั่ง ขอเก้าอี้หน่อยเก้าอี้หน่อย อ่ะโอเคครับคันแรกครับพี่เชิญเลยครับพี่สมชายจะเป็นคนให้อธิบายเรื่องรถว่ามีอะไรบ้างอ่ะเชิญเลยครับพี่
ครับสวัสดีนะฮะผมสมชายหรือหนุ่มนะครับก็เริ่มจากคันแรกนะฮะลำดับคันที่หนึ่งนะฮะ
สองรถสองรถสองรถ
ครับเริ่มจากลำดับคันที่หนึ่งนะฮะเป็นเวฟร้อยสิบไอนะฮะปีหนึ่งเก้าสตาร์ทมือนะฮะคันนี้วิ่งมา เจ็ดพัน โลนะฮะสภาพสวยเป้งเลยนะฮะทุกอย่างนะฮะใกล้เคียงรถใหม่นะฮะป้ายเหล็กนะฮะอันนี้เราอยู่นะฮะภาษีนะฮะอันนี้อันนี้อยู่ครบหมดนะฮะก็ ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะก็คือรอชุดโอนอันนี้เป็น
มีรอยตรงไหนดูเลยนะพี่นะมีรอยเลยนะดูให้เลยพี่ป้ายแดงอยู่มาเท่าไหร่พี่ตรงนี้
ป้ายแดงตัวนี้อยู่ประมาณสี่ต้นๆนะ
สี่ต้นต้นโอเคสูตรสี่ต้นต้นสี่สี่ต้นต้นนะครับโอเคสี่ต้นต้นสี่ต้นต้นรถปีอะไรครับ
ตัว ตัวรถปีหนึ่งหนึ่งเก้าสองพันสิบเก้า
ปีหนึ่งเก้ารถไม่ถึงปีนะครับราคาเปิดอยู่ที่สองสองหมื่นสองพันบาทครับลูกค้าท่านใดสนใจเชิญเลยครับผมเปิดราคา สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับให้ใส่ระดับหนึ่งแล้วก็ใส่ราคาไปนะครับ สองห หมื่น
นี่ขนาดทำไปที่
สองพัน บาทนะครับโอเคครับเจ้าหน้าที่ครับผมจะใช้ตัวเครื่องผมเป็นหลักนะครับเพราะว่าแต่ละคนอาจจะความเร็วไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นผมต้องใช้ของทางหน้าจอเป็นหลักนะครับก็ใส่ราคาไปไม่รวมค่าจัดส่ง
ที่คุณเอาไปขายสองหมื่นแปดเหลือยี่ห้าลูกค้า
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้ามารับเองโอเคแต่ต้องโอนเงินภายในวันนี้นะครับก่อนหกโมงเย็นนะครับอ่ะลูกค้าท่านใดสนใจเชิญเลยครับมีคนใส่ราคายังครับ บอกเลยครับ ฮะ อ่ะกำลังมากำลังมาบอกเลยครับก็เราจะทำการขานนะครับ Facebook ใครได้อยู่นะครับและราคาปรับขึ้นครั้งละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับวิ่ง เจ็ดพัน โล เจ็ดพัน โลครับ สองหมื่นสองพัน บาทมาลูกค้าท่านใดสนใจอะไรนะ ไม่ได้ยินเลยเอาพวกป้าที่ปากออกไม่ได้ยินเลย
สองหมื่น สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามพัน บาทคุณ คุณอะไรนะ
สองหมื่นสี่
ไม่ได้ยินว่ะ คุณคาเชนคุณคาคุณคาเคน สองหมื่นสี่พัน บาทครับคุณคาเคน สองหมื่นสี่พัน บาทผมขายเลยแล้วกันไม่เสียเวลา สองหมื่นสี่พัน บาท Honda Wave นะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทป้ายแดง สี่หมื่น ต้นๆนะ สองหมื่นสี่พัน บาทนับหนึ่ง
หนึ่ง
ไม่รวมการจัดส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคาเคน สองหมื่นสี่พัน บาทนับสอง
สอง
คุณคาเคนราคา สองหมื่นสี่พัน บาทถูกไหม นับ สามครับ Honda Wave นะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทโคตรถูกครับหน้าร้านขายอยู่ สามหมื่น กว่านะครับนะโอเคอย่าลืมนะครับเรามีแจกรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นพี่ครับรถมอเตอร์ไซค์แจกรบกวนหน่อยเอามาตรงนี้หน่อยนึง เขาจะได้เห็นว่าว่าแจกคันนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวประมูลเสร็จเราจะทำการแจกรถนะครับแจกรถหนึ่งคันสำหรับคนที่เล่นกิจกรรมกับเราได้นะครับแต่ต้องแชร์ห้ากลุ่มขึ้นไปนะครับลูกค้าตอนนี้เราประมูลอยู่ของบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับมาอีกคันหนึ่งครับที่ให้ข้อมูลเลยครับเชิญเลยครับพี่
ครับผมคันนี้เป็นสกูปปี้ไอนะฮะตัวท็อปนะฮะตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะฮะมี
สกูปปี้ไอนะครับ
มีดันนาลิ่งนะฮะแล้วก็เป็นตัวท็อปนะฮะปี สองพันสิบเก้า
สองพันสิบเก้า เลยครับ
วิ่งมา สองพันห้าร้อย โลนะฮะตัวนี้นะฮะ
สองพันห้าร้อย โลเองนะครับ
ก็สภาพสวยนะฮะป้ายแดง
ป้ายแดงตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ป้ายแดงอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน ครับ
ป้ายแดงประมาณ ห้าหมื่น กลางๆนะครับลูกค้าท่านใดสนใจใส่ราคาได้เลยนะครับ
นะฮะทุกอย่างนะฮะ
ระหว่างนี้ผมเปิดราคา
เอาภาษีครบนะฮะ
เปิดราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับลูกค้า เปิดราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทลูกค้าท่านใดสนใจเชิญเลยครับหน้าร้านขายอยู่ สามหมื่นห้าพัน นะครับเปิดราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทรถปีเดียวครับป้ายแดง ห้าหมื่นห้าพัน อย่างที่บอกไว้ครับราคาเราจะถูกกว่าหน้าร้านประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่นหนึ่งนะครับเปิดราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทถูกไหม สองหมื่นเจ็ดพัน บาทโอเคลูกค้าท่านใดสนใจใส่ราคาได้เลยนะครับชำระเงินวันนี้นะครับนะไม่รวมค่าจัดส่งอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทลูกค้าไปโอนรถเองนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทมาลูกค้าท่านใดสนใจเชิญเลยครับสกูปปี้นะครับสีดำนะครับวิ่งกี่พันโลวะ
สองพันห้าร้อยโลครับ
สองพันห้าร้อยโลนะพี่นะ สองพัน กว่าโลนะครับสกูปปี้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับนี่ราคาถูกใช่ไหมโอเคหน้าร้านขายอยู่ ห้าหมื่น กว่าบาทมาลูกค้าเชิญเลยครับใส่ราคาเลยครับตามนี้เลยนะครับราคานี้เลยครับซื้อไปใช้ได้แน่นอนหน้าร้านขายอยู่ สามหมื่นห้าพัน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท เชิญเลยนะครับชำระเงินได้ครบวันนี้นะครับรับรถกลับได้เลยนะครับหรือเราจะส่งไปให้ภายในสามสิบ
แปดแล้วครับสองหมื่นแปด
ค่าจะส่งอีกเจ็ด เท่าไหร่วะค่าจะส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับส่งถึงบ้านลูกค้านะครับส่งถึงบ้านลูกค้านะมาโอเค ทำสนุกสนุกครับลูกค้าไม่ได้คิดอะไรมากครับไม่ได้กำไรอยู่แล้วครับราคานี้ สองพัน เท่าไหร่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทคุณอะไร
สองหมื่นแปดครับพี่สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพัน คุณสุรศักดิ์ครับอยู่ สองหมื่นแปดพัน บาทมาครับ สองหมื่นแปดพัน บาทมีคนมากกว่านี้ไหม สองหมื่นแปดพัน บาทขายจริงครับรถสวยนะพี่ดูลายเรียบร้อยนะไม่มีรอย สองหมื่นเก้าพัน คุณเหมียวครับสองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้า
บาทคุณเหมียวหลายทีแล้วไม่เคยได้รถเลย สองหมื่นเก้าพัน บาทคุณเหมียว สองหมื่นเก้าพัน บาทมีคนมากกว่านี้ไหม สองหมื่นเก้าพัน บาทจะเข้าขายนะ อ่ะ สองหมื่นเก้าพัน เออไม่เคยกำไรหรอกขายขายเถอะ สองหมื่นเก้าพัน บาทวีนะพันละ สองหมื่นเก้าพัน บาทหน้าร้านขายอยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเก้าพัน บาทนับหนึ่ง สองหมื่นเก้าพัน บาทนับสอง สองหมื่นเก้าพัน บาทนับ อ่า สองหมื่นเก้าพัน บาทพี่เห็นไหมว่าขาดทุนทุกคัน เห็นไหม
เห็นครับ
ไม่มีกำไรครับพี่ไม่เคยกำไรครับวันเสาร์ไม่มีกำไรบอกให้เลยขาดทุนทุกคันแถมแจกมอเตอร์ไซค์คันนี้อีกนี่แจกคันนี้อีก คันละประมาณ หมื่นห้าพัน อันนี้รถรถอะไร รถจีนเหรอ
รถจี
ใช่ไหม
พี เอ็กซ์ รถไทยนะฮะ
ฮะ
รถไทยผลิตครับ
รถไทยเหรอยี่ห้ออะไรพี่
จี พี เอ็กซ์ ฮะ
จี พี เอ็กซ์ อ่าแจกคันนี้ครับลูกค้านะตามว่าไปเลยใครอยากได้นะเดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวประมูลเสร็จก่อนอีกชั่วโมงหนึ่งแต่ต้องแชร์ห้ากลุ่มนะลูกค้าอ่ะตอบคำถามให้ได้อ่ะเชิญครับต่อไปครับ มาเลยครับลูกค้าว่ากันเลยครับรถอีกหนึ่งคันครับรถอะไรเอ่ยพี่
ตัวนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอตัวดำนะฮะปี สองพันสิบเอ็ดฮะวิ่งมา สองหมื่น
ตามสภาพเลยครับ
สี่พัน โลอันนี้คือตามสภาพการใช้งานแต่เครื่องคันนี้ดีมากนะต่างประเทศใช้เป็นตัวดำ
อ่า เปิดราคาหมื่นหนึ่งครับผมเปิดราคาให้ก่อนแล้วกันไม่เสียเวลา หนึ่งหมื่นบาทครับผมเปิดราคาหนึ่งหมื่นบาทลูกค้าสนใจใส่เลยครับ
ป้ายเหล็กภาษีครบนะฮะ
เวฟไอครับเปิดราคาหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นครับ
ป้ายเหล็กภาษีครบ
มาครับชีวิตไม่น่าเชื่อต้องมาทำแบบนี้นะครับลูกค้าเอาเลยครับเอาที่สบายใจเลยครับลูกค้า ตามสบายเลยลูกค้า ตัวนี้ปีอะไรครับพี่
ปีสองพันสิบเอ็ดฮะ
สองพันสิบสองไม่ใช่เหรอพี่ ในนี้มันใส่สองพันสิบสอง
เนี่ยพี่
ฮะ อ๋อมันมัน
มันมันจดข้ามเกี่ยวปี
อ๋อเราก็บอกสองพันสิบสองอะ
แต่ว่าผมทำ
แล้วเราต้องบอกไง
สองพันสิบสองก็ได้
สองพันสิบเอ็ด สิบสองก็ได้ใช่ไหมสิบสองแล้วกันดูใหม่หน่อยสองพันสิบสองครับลูกค้ามาเลยครับสองพันสิบสองครับเปิดราคาเท่าไหร่วะ หนึ่งผมเปิดราคาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นบาทครับ Honda Wave ครับสองพันสิบสองราคาหนึ่งหมื่นบาทครับลูกค้าท่านใดสนใจเชิญเลยครับหนึ่งหมื่นบาทครับติดขับได้รถโอเคนะพี่นะ
เครื่องดีเครื่องดีมากนะครับ
รถสภาพสวยเลยนะผมว่าโอเคเลยนะวิ่งเท่าไหร่ครับพี่
เครื่องดีมาก สองหมื่นสี่พันโลฮะ
สองหมื่นสี่พัน โลนะครับมีคนใส่ราคาให้ครับเปิดราคาที่หนึ่งหมื่นบาทครับลูกค้าท่านใดสนใจใส่ราคาได้เลยครับก็ใส่ต้องใส่ลำดับที่สามก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ราคาครับหนึ่งหมื่นบาทโอเคนะครับ Honda Wave ราคา หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับหน้าร้านตัวนี้ขายอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับเปิดราคาแค่หมื่นเดียวนะครับลูกค้า อันนี้รถแปดปีนะครับรถแปดปีครับเฮ้ยทำไมเครื่องคุณไม่ขึ้นเหรอคนถึงไม่ได้ใส่ราคา อ๋อแล้วไม่บอกผมล่ะ ให้ผมพูดเฉยๆแล้วคุณก็นั่งจ้องจอบอกผมด้วยหมื่นสามผมก็ใจหายทำไมคนดูหมื่นบางคนไม่มีคนใส่ราคาโอเคคนดูเท่าไหร่ครับตอนนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนนะครับกำลังประมูลของช่องสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆประมูลได้จะได้ทำตัวสบายๆนะลูกค้านะไม่ต้องมีพิธีแล้วก็มึงไม่ต้องถ่ายกูเยอะถ่ายรถโอเคเท่าไหร่ตอนนี้ราคาหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พันบาทคุณอะไรครับคุณ อัตภาพเออนั่นแหละเอาเอาเอาตามอัตภาพโอนเงินวันนี้นะครับลูกค้าเข้าบัญชีสยามอินเตอร์การประมูลนะครับคุณอัตภาพนะครับโอเคค่าค่าขนส่งส่งไปที่บ้านท่านอีกพันห้าต่างหากนะครับลดราคารวมแวตแล้วนะครับเราไว้แล้ว ไม่รวมโอนนะครับลูกค้าไปโอนเองนะครับต้องใส่ลำดับแล้วก็ใส่ราคาอันนี้ลำดับที่สามตอนนี้ไปที่หนึ่งหมื่น
คัน คันนี้ขอแจ้งหน่อยนะฮะ ชุดโอนเป็นชุดออนไลน์มีชุดเดียวนะคันนี้มีชุดเดียวอ่ารักษาให้ดีนะ
อ่ามีชุดโอนลอยชุดเดียวนะถ้าหายช่วยไม่ได้นะลูกค้าหมื่นสี่คุณอัตภาพนะ
รักษาให้ดีนะครับ
โอเคเขาขายเลยไม่เสียเวลาผมไม่อยากขายอะไรแพงราคานี้แหละถูกละหน้าร้านขายสองหมื่นหมื่นสี่คุณอัตภาพหนึ่งหมื่นสี่พันบาทหนึ่งหมื่นห้าพันบาทคุณ
ห้าพันบาท
คุณดุลหนึ่งหมื่นห้าพันบาทโอนเงินวันนี้นะครับลูกค้าไม่ได้ประมูลเล่นประมูลจริงนะขายจริงนะครับใครประมูลแล้วไม่โอนเงินมาบล็อกอย่างเดียวเลยแช่งอีกต่างหากหนึ่งหมื่นห้าพันบาทคุณดุลหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนับหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนับสอง หนึ่งหมื่นห้าพันบาทหน้าร้านขายสองหมื่น Honda Wave ปีสองพันสิบสองนับคุณดุล โอนเงินวันนี้นะครับคุณลูกค้าโอนเงินวันนี้ก่อนหกโมงเย็นตามเลขบัญชีที่ขึ้นด้านล่างนะครับไม่มีคนติดต่อลูกค้านะครับระวังมิจฉาชีพต้องโอนเข้าบัญชีสยามอินเตอร์การประมูลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวประมูลเสร็จแล้วเดี๋ยวมีแจกรถต่อเลยนะครับหรือเราจะแจกเฉพาะคนที่ประมูลได้วะ แจกรถเฉพาะคนที่ประมูลได้ไหม เออ แล้วตอนนี้สถิติใครประมูลได้ไม่รู้เลย แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
ตอนนี้ก็มีคนเหนียว
มีคนโทรตามลูกค้าใช่ไหม อ่าโอเคอ่ะอ่ะเชิญครับต่อเลยครับพี่ลำดับที่
ที่สี่
สี่ครับมาเลยครับสองรถเลยครับ
คัน คันนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอนะฮะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะ
ไอ หมดบุกละ
เป็นตัวสตาร์ทมือวิ่งมาสองหมื่นโลนะคันนี้นะ
อืม
ก็ป้ายวงกลม
ตอนนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งคนดูแล้วครับ
ป้าย
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
ป้ายวงกลมทะเบียนครบนะฮะคันนี้
เราเคยแตะสองหมื่นแล้วความโลภเราบังเกิด
เป็นมีชุดออนไลน์ชุดเดียวรักษาให้ดีนะฮะชุดออนไลน์มีชุดเดียวเหมือนกันนะคันนี้จัดว่ายังอยู่ในสภาพสวยสวยดีอยู่นะคันนี้นะ
แต่ปกติเราไลฟ์อย่างเงี้ยคนดูแค่ สามพัน ตอนนี้แตะมาที่ หนึ่งหมื่น คนฝากกดแชร์กดไลค์นะครับลูกค้าใน Facebook มันจะ delay กว่าเราประมาณสามสิบวินาที
อันนี้เครื่องดีนะฮะเครื่องถือว่าดีมากนะครับ
นะครับมันจะช้ากว่าหน้างานนะครับมันไม่เหมือนผ่านระบบ เอส เอ Auction มันจะ
แต่ว่าขอแจ้งมานิด
real time นะครับแต่ใน Facebook มันจะ delay ขึ้นอยู่กับเครื่องมือถือแต่ละคนแล้วก็เน็ตแต่ละคนด้วยนะครับ
เราประมูลตามสภาพนะฮะ นะนี่คันนี้เราประมูลตามสภาพนะตรวจเจดีนะครับ
อ่านี่ประมูลผ่าน Facebook Live ใครก็ประมูลได้นะครับอยากได้รถนะครับจัดส่งถึงบ้านนะครับค่าจัดส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอนเงินเข้าบัญชีสยามอินเตอร์การประมูลเลยนะครับมาดูรถได้ทุกวันทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับอันนี้เราประมูลผ่าน Facebook Live ทั้งหมดนี่สามสิบสามคันนะครับอ่ะโอเค
รถ รถปีสองพันสิบหกครับ
สองพันสิบหกนะครับไหนอะ
คันที่สี่พี่
คันที่สี่อ่าโอเคหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ Honda Wave i ครับราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับลูกค้าใส่ราคาได้เลยครับสนใจสู้ราคาใส่เลยครับปรับราคาครั้ง หนึ่งพัน บาทเขียนลำดับที่สี่ slash แล้วก็ใส่ราคา หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด นะแต่เราสู้ครั้งละพันพันพันนะอย่าใส่กระโดด สามสี่พันไม่เอานะครับเรากลัวเดี๋ยวลูกค้าได้รถแพงนะครับโอเคครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับลูกค้าท่านใดสนใจเชิญเลยครับเวฟ
คุณเหมียว
คุณเหมียวอีกแล้วคุณเหมียวนี่มันเหมียวคนเดียวป่ะ
เดิมครับ
คนเดิมเหมียวไม่เคยได้รถเลยโอเคมาเลยครับต่อเลยครับ บุญอะไรบอกชื่อด้วย
คุณเหมียวคุณเหมียวหมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดครับคุณเหมียวรถสวยเลย สองหมื่น โลนะครับโอเคข้อมูลตรงตามนี้เลยครับปี สองพันสิบหก นะครับ สองหมื่น โลนะครับอย่าลืมนะครับโอนส่งถึงบ้านนะครับบอกที่อยู่อะไรเรียบร้อยนะครับบัตรประชาชนที่อยู่เรียบร้อยเราจะส่งถึงบ้านค่าโอนอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทภายในเจ็ดวันไม่เกินอย่างช้าสุดนะครับอย่างเร็วก็สามวันนะครับแล้วเดี๋ยวเล่มทะเบียนตามไปอีกประมาณภายในสิบห้าวันทำการนะครับ แต่รถไปก่อนนะครับรถไปก่อนโอนเงินเรียบร้อยแล้วเราส่งรถไปเราประมูลมาอย่างนี้นะครับสิบหกปีนะครับของสยามอินเตอร์การประมูลขายไป สามแสน กว่าคันนะครับมีพนักงานหนึ่งร้อยกว่าคนมียี่สิบสาขาทั่วประเทศมีคนเข้าร่วมประมูลกว่า หนึ่งแสน คนนะครับลูกค้าข้อมูลทุกทุกคลิปผมพูดอย่างนี้หมดตลอดประมูลมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง Facebook ทำเอาเล่นๆเอาฮาๆไม่ได้คิดอะไรมากมายกำไรไม่ต้องคุยราคาไม่แพงแน่นอนอ่ะเท่าไหร่ครับตอนนี้อยู่ที่
หมื่นแปดนะครับ
เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทคุณ
คุณปฏิภาณครับ
ปฏิภาณครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทผมใช้เครื่องของผมนะครับเพราะ Facebook มันจะ delay มันจะช้ากว่านะครับฝากหยิบหมวกให้หน่อยนึง Facebook มันจะ delay กว่าสามสิบวิแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทคุณ
หมื่นเก้าแล้วครับ
หมื่นเก้าพัน คุณ
สุทนครับ
บอกชื่อมาเลยสุคนนะครับคุณสุคนนะครับโอนเงินวันนี้นะครับไปเรียบร้อยนะครับค่าจัดส่งอีก หนึ่งพันห้าร้อย รถชุดโอนลอยลูกค้าไปโอนเองหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมขายเลยไม่เสียเวลา Honda Wave หน้าร้านขายอยู่ สองหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนับหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนับสองนับสองค่ะหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคุณสุคนนับ สามครับขายครับ นะครับบอกให้เลยครับไม่ได้มีกำไรเลยครับราคานี้ราคาพ่อค้าซื้อเข้าบอกให้เลยนะคัดรถให้ลูกค้าแล้วสตาร์ทติดขับได้ทุกคันนะครับแต่รถทุกคันเราประมูลตามสภาพนะครับประมูลตามสภาพนะครับแต่ขับได้ทุกคันตอนนี้เรามีนโยบายจัดส่งถึงบ้านแล้วไม่ได้ส่งที่ไปรษณีย์ส่งที่หน้าบ้านท่านเลยแล้วเดี๋ยวมีสติ๊กเกอร์ให้ดูด้วยถ่ายรูปด้วยตอนรับรถแล้วถ่ายรูปให้หน่อยเป็นหลักฐานว่าได้รับรถแล้วจะมีเจ้าที่ไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับอ่ะคันต่อไปคันที่แจกนะครับลูกค้าคันที่แจกต้องคอยบอกเป็นระยะระยะคนบางคนเพิ่งเข้ามาแต่ต้องแชร์ห้ากลุ่มก่อนนะครับต้องแชร์ห้ากลุ่มคันที่แจกนะครับคันละประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ จี พี เอ็กซ์ นะครับสตาร์ทติดกับได้จัดส่งถึงบ้านให้นะครับมาแต่หลังจากประมูลเสร็จนะครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งต่อไปเลยครับพี่เชิญ
ครับต่อด้วยระดับคันที่